จุดชมวิวห้วยคอกหมู เป็นช่องทางติดกับชายแดนประเทศพม่า ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี มีความสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อย เมตร เดิมเป็นช่องทางการค้าไม้ ที่รับสัมปทานระหว่างไทยกับพม่า ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของหมวดตำรวจตระเวนชายแดน กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และได้มีการพัฒนาปรับปรุงเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวชมวิว ภูเขา ริมเทือกเขาตะนาวศรี ชายแดนไทยพม่า บนจุดชมวิวห้วยคอกหมู นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นภูมิประเทศอันสวยงามของเทือกเขาตะนาวศรี และชายแดนพม่า สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น ป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ และนกนานาชนิด ในช่วงฤดูหนาวจะมีหมอกปกคลุมหนาแน่น ดุจดั่งทะเลหมอก และในวันที่ท้องฟ้าโปร่ง จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่งดงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เส้นทางการขึ้นจุดชมวิวห้วยคอกหมู ยังเป็นเส้นทางลูกรังที่ลาดชัน ระยะทางเกือบ สิบ กิโลเมตร ต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น นักท่องเที่ยวเชิงผจญภัยส่วนใหญ่ จะขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นไปพักแรม กางเต็นท์ในวันหยุด ซึ่งบนจุดชมวิวมีบริการสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งห้องน้ำและห้องส้วม ให้แก่นักท่องเที่ยว ส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ไม่มีรถขับเคลื่อนสี่ล้อ เพื่อขึ้นจุดชมวิว สามารถติดต่อเช่าได้ในพื้นที่ อัตราเที่ยวละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จุดชมวิวห้วยคอกหมู มีธรรมชาติที่งดงาม อากาศหนาวเย็น ลมแรง และมีความชื้นสูง อันเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทุกคนหลงไหล และทุกคนไม่ลืมที่จะถ่ายภาพเคียงข้างป้าย สุดเขตแดนสยาม เป็นที่ระลึกทุกครั้งไป